ความลับ ใน Brookhaven นี่คือความลับใน Brookhaven ก็คือเราต้องเดินมาตรงนี้ แล้วก็ลงสระน้ำลงมา แล้วนี่มันรถใครเนี่ย
อ่ะ
ดำน้ำลงมา ให้มันมาสุดตรงนี้นะ จากนั้นเราก็ใช้ไฟก็ได้ เนี่ยเดินมาเดินมาเดินมา โอ้ my god มืดมาก เฮ้ยนี่ต้องใช้ไฟสิ นี่ใช้ไฟ มาพอมาตรงนี้ใช่ปะ เราก็ใช้เตียงเอ้ยไม่ใช่สิ
อืม
เราจะต้องมาที่หลอดไฟตรงนี้ กดไปที่หลอดไฟแล้วมันก็จะเปิดลงมานะ จากนั้น เราก็เดินมาแถวนี้นะ แล้วก็วางเตียง วางเตียง
อ๋อชื่อเจียง
นี่เราก็จะออกมาตรงนี้ได้ แล้วก็เดินมา เดินมาตรงนี้นะ
อืมอืมอืม
นี่เราก็เดินมาตรงนี้ได้เลย
อืม อืม
เดินมาตรงนี้
ยับยับ
จากนั้นก็ให้เราวางเตียง
เสียงเหมือนฝนตก
มา
เสียงพัดลมก่อน
วางเตียงมานะ
โจเซ่มาทำอะไรอ่ะกินทุเรียนเหรอ มากินผัดข้าวกับทุเรียนเหรอ
ให้เราวางเตียง เรา นั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเข้ามาได้อ่ะให้เราวางเตียงตรงนี้นะ น่าจะเห็นนะ